เอาอะไร
เอา น้ำตกมีข้าวน้ำตกเนื้อ เอาพิเศษ
หนึ่งถ้วยหรือหนึ่ง
เอาเย็นตาโฟถ้วยหนึ่งค่ะ
ทีนี้ ไอ้มีข้าวห้องหนูอ่ะเป็นเนื้อหรือเป็นหมูลูก
เป็นเนื้อค่ะ
น้ำตกเนื้อพิเศษน้องหนู
เย็นตาโฟค่ะ
เส้นอะไรลูก
วุ้นเส้น โอเคทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กับตะลุยแดกอีกแล้วเนาะวันนี้เราก็จะพามากินก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างเซเว่นม่วงเฒ่า เนาะวันนี้ เราจะพามาตะลุยแดกกันซึ่งเรากินเย็นตาโฟเนาะที่เรากินอะไร
น้ำตกเนื้อ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงน่ากินหรือเปล่าเนาะราคากี่บาท มาเอา
เอามาให้ด้วย
ยูวี นี่ได้แล้ว
มาเอามาให้ด้วย
เออใหญ่นี้
น้ำไม่ต้องแดกในสัตว์
อุ้ยน่ากินจังมึง
นะแม่เขาใส่กระมังเนี้ยมือโคตรอิ่มอะแต่อีอ้วนนั้นอะที่ว่าลูกเขาทำใส่ถ้วยให้กูแดกไม่อิ่ม อันเนี้ยได้อิ่มป้าคนนั้นให้เยอะมาก
<laughs>
วันหลังว่าจะกินอะมึงต้องดูก่อนว่าป้าเขาอยู่ป้าเขาอยู่ให้ป้าเขาทำถ้าลูกเขาอยู่ยากให้ลูกเขาทำอะ
ทุกคนเย็นตาโฟ อันนี้อะไรนะ
ตรงเนี้ย
Yes น่ากินมาก ทุกคน ได้ยินเสียงไหมไม่รู้อ่ะ อุ้ยจะหกไหม ซึ่งแบบน่ากินมากๆเนาะ ซึ่งตะลุยแดกน่าจะออกไปแล้วเนาะ EP 1ก็คือเป็นกินก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียนเนาะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ตัวไอไว้ที่ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้มุมใดมุมหนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ นะจ๊ะ
แต่ยิ่งนานวันเข้า ฉันยิ่งรู้สึกไม่โอเคกับพฤติกรรม
กินเผ็ดปะ
อุ้ยอยากกินอ่ะ อยากกินหมึกอ่ะ กูคิดว่าเป็นหมึกกรอบ ปกติเขาใส่หมึกกรอบเหรอ ได้หน่อย
อ่ะล่าสุดยังไงเล่า ยังไงเล่า ยังไงเล่า ก็คืออร่อยมากๆเนาะคือความอร่อยถ้า10คือเต็ม10เลย แต่ซึ่งเอาพูดตรงๆเลยไหมซึ่งซอสน้องอะนะเปรี้ยวไปหน่อยหรือไม่ก็ใส่เยอะ หรือไม่เอาก็ใส่น้ำส้มสายชูเยอะเอง เนาะแต่คือโดยรวมคืออร่อยมากแล้วจานเท่าไหร่นะ35ปะพิเศษ40ปะ ใช่จานนี้เจ้ากินละ35ส่วนที่กินละ40 บาทเนาะซึ่งก็เยอะมากๆเลยเนาะถ้าใครอยากกินก็อยู่ ข้างเซเว่นม่วงเฒ่าเลย เนาะ มาตามกันได้โอเคคลิปนี้ก็ไปละพามากินที่นี่ละพามาอวด ไปเลยบ๊ายบาย